แล้วตู้มันเท่ากันไหมพี่เท่ากับของพี่ไหม
ไหน
คันเนี้ย
คันหลังอ่ะ
อ่า
เล็กกว่าเยอะขนาดกลาง
อ๋อ มันมีกี่ขนาดพี่
นี่แหละจัมโบ้นี่ขนาดกลางขนาดมันมีขนาดไอ้ยาง
ของพี่นี่เรียกอะไรจัมโบ้
จัมโบ้
อ๋อ
เท่ากับ10 ล้อสูงเท่ากัน
อ๋อ
เสือกดูหัวจ่ายน้ำมันเลย โอ้โหนี่ ไม่ต้องขับนั่งเลย
โอ้คนพัดลมออกมาแล้ว กลับบ้านดีกว่า
ไม่จะเชื่อ
โอ้รถนั่งครึ่งล้อครึ่งรถอ่ะ
ว่ากรุงเทพน้ำจะท่วม
รถ ไม่ได้ครึ่งรถรถเป็นล้อครึ่งคัน
รถสิบล้อ
เป็นรถเราเนี่ยตายเลย รถเราเจ๊งเลย ผ่อนจะหมดอยู่แล้ว ไอ้แค่ปีเดียว ไอ้ CMC ฐานนี้มันแรงจริงๆ
มาก แรงมาก
แถวนี้ลึกมากเลย
อันนี้ทุกอะไรเนี่ยขวดเหรอ
เฮ้ย
ใครเลี้ยวขวา
จะเลี้ยวไปไหนอีก
อืม
ไปไปลอยไปสิพี่
อ๋อสบายตัวเลยพี่
เขาจอดอ่ะ จอดติดเหรอ
ฝั่งซ้ายพี่
เฮ้ย แล้วคุณจะมาจอดได้ยังไง เนาะ
อ๋อนี่จะเอารถตู้ออก โอ้โหเอาโฟมดัน ไก่ลูกไก่ลูกไก่
รถเก่ง ฮะคนถ่ายลูกไก่รถเก่งวะ
ไม่พี่เอาขึ้น
ใช่
ไปว่าได้แล้ววะ เอาไปใส่
ไม่รู้
โอ้ลูกไก่ อ่ะ
อ่าสบายละโล่งละทีนี้
อันนี้เก่งเหมือนกันเนอะเอาแสดงมาตอนมาปืดเลยเนาะพวกนี้เนาะ
อ่า
ที่รถที่เจ๊งกันเนี่ยอันนั้นเจ๊งคาปั๊มเลยเนี่ย
ใช่พี่ นั่นเดี๋ยว หลุดแล้ว เออ
จริงๆเลนหัวเนี่ยมันน่าจะข้าม เลยเนาะ
GMC คันนี้แม่งซิ่งไง ไอ้คันหลังเขาแม่งไม่ตามเลยนะ
แล้วคันนี้เขาจะทำอะไรของเขาเนี่ย
ออกขวาได้พี่เราแม่งไปวิ่งขวาเลยดีไหม
ได้ไหม เราวิ่งขวาดีกว่าพี่เพราะ
ตันป่ะ
ตัดออก
ตันไหม
ว่านั่น
ไปเลยพี่
เพราะว่านั่น
ไม่มันตันไหมล่ะ
ไม่ตันครับมัน
ตัน
ไปได้ใช่ไหม
วิ่งได้ละ
ได้ป่ะ
ไปป่ะไป
เอาวิ่งออกนี่เลยก็ได้พี่
ได้ได้
เราวิ่งนี่ดีกว่า
เอาวิ่งได้วิ่งเลยพี่
ไม่น่าจะเมื่อกี้นั่นถาม
ต้องถามมาก่อนว่าพี่ต้องถามมาว่าพี่ฝั่งนู้นเปล่า
อ๋อเรารู้แล้วเขาถามว่าเลี้ยวขวาหน่อย
นี่ขวานี่แน่
วิ่งไปวิ่งไปเผื่อมีปัญหาแย่
มันจะติดนะ
แต่ถ้าเลิศ จอด ทำไม ร้อน
ปิดกระจกเลย
แอร์เราอยู่เราสูง
อะไรพี่
แอร์เราอยู่สูงเหมือนกัน
อ๋อ